ปืนใหญ่อากาศเนี่ยเป็นอาวุธถือว่าเป็นอาวุธประจำกายคู่กับเครื่องบินรบมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่1เลยนะครับตั้งแต่มนุษย์ทำยุทธเวหากันเป็นครั้งแรก แต่ขนาดของมันเนี่ยมีผู้ที่กำหนดไว้แล้วคือบริษัทเออริคอนจากสวิตเซอร์แลนด์เออริคอนเนี่ยคือ ผู้ผลิตปืนกลหนักและปืนใหญ่อากาศเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเลยของโลกซึ่งเป็นผู้ผลิตปืนใหญ่อากาศให้กับกองทัพเยอรมนีในสมัยนั้นด้วยเพื่อให้ เยอรมันในสมัยสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยได้มีปืนใหญ่อากาศติดกับเครื่องบินหรือว่าติดกับเรือเหาะครับ20 มิลลิเมตรเนี่ยถือว่าเป็นขนาดที่เอริคอนได้กำหนดขึ้นมาเพราะว่า หลังจากการลองผิดลองถูกแล้วเนี่ย ก็ สรุปได้ว่าขนาดนี้เหมาะสมแล้วทั้งในการทำลายเป้าหมาย อากาศสู่อากาศหรืออากาศสู่พื้น นะครับ ขนาด 20 มิลลิเมตรเนี่ยนอกจากจะมีประสิทธิภาพสูงพอแล้วเนี่ยก็ยัง มีน้ำหนักที่ไม่มากเกินในการที่จะนำกระสุนเนี่ยทั้งกระสุนและปืนเนี่ยใส่เครื่องบินขึ้นไปเพื่อไป ใช้งานกัน ในอากาศเพราะว่าถ้า มันใหญ่กว่านี้ก็อาจจะหนักกว่านี้ทั้งปืนทั้งกระสุนแต่ว่าเมื่อเทคโนโลยีของการสร้างอาวุธเนี่ยได้พัฒนาไปเนี่ยมันก็มีการทดลองกันต่อไปว่าอาจจะ20 มิลลิเมตรเนี่ยมันดีแล้วเนี่ย25มันจะดีไหม27ล่ะแล้ว30แล้วเป็นยังไงมันก็แล้วแต่ว่าจะเอาเครื่องบินนั้นน่ะ ไปทำภารกิจแบบไหนนะครับอันนี้ถ้าหากว่าเราจะพูดกันเรื่องนี้มันจะยาวไปแล้วเดี๋ยวผมจะขอรวบรัดเลยว่า ในเครื่องบินขับไล่หลักๆของกองทัพอากาศไทยเนี่ยคือ F5 F-16 และ jas39 Gripen เนี่ย ต่างก็ใช้กระสุนในแบบของตัวเองเช่น F5 เนี่ยใช้ ปืนใหญ่อากาศ M39 นะครับแบบลูกโม่ ในขนาด 20 มิลลิเมตร ในขณะที่ F-16 เนี่ยก็ใช้ 20 มิลลิเมตรเหมือนกันแต่ว่าปืนใหญ่อากาศแบบ M61 Vulcan ซึ่ง เป็นแบบ 6 ลำกล้องหมุนได้ด้วยไฟฟ้าแบบ Gatling ส่วน jas39 Gripen นั้น ใช้กระสุนขนาด 27 มิลลิเมตรกับปืน Mauser BK-27 นะครับซึ่งเป็น ปืนแบบลูกโม่ลำกล้องเดียวคล้ายๆกับของ F5 แต่ว่า มันจะมีระบบการทำงานที่ทันสมัยกว่าเอาล่ะคราวนี้เรามาดูกันว่า ระหว่าง 20 กับ 27 มิลลิเมตรเนี่ย ทำไมเขาถึงเลือกใช้ต่างกันเหตุผลก็คือว่าในการสร้าง Airframe เนี่ย F-16 เนี่ยถูกสร้าง Airframe มาเพื่อ เป็นเครื่องบินที่เรียกว่าถึกทนบรรทุกอาวุธได้มาก มีโครงสร้างแข็งแรงรับแรงถีบได้มากเพราะนั้นก็จะ ดีไซน์ว่าต้องใช้กระสุน 20 มิลลิเมตรแต่ว่าปืนเนี่ยก็ต้องเป็นปืนที่ยิงได้ถี่ด้วยเพราะฉะนั้นก็จึงเลือกระบบของ ปืนแบบ Gatling เนี่ยมาใช้คือมันจะเป็นปืนที่ยิงลำกล้องเดียวนะครับแต่ว่ามันจะหมุนไปรอบๆเลยโดยไฟฟ้าเนี่ย แล้วก็จะ มีอัตราการยิงเนี่ยอยู่ในช่วงของ 4,000 นัดถึง 5,000 นัดต่อนาทีซึ่ง F-16 เนี่ยจะถูกตั้งไว้ที่ 4,000 นัดต่อนาที กระสุน 20 มิลลิเมตรเนี่ยยิงด้วยอัตรา เร็วเนี่ย 4,000 นัดต่อนาทีเนี่ย มันจะออกไปเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากและโอกาสที่จะถูกเป้าเนี่ยมันก็มีสูง แต่ว่าแรงถีบจะมหาศาลเพราะนั้น F-16 เนี่ยมันก็ต้องแข็งแรง มันต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรงพอและมีพูดง่ายๆว่าตัวมันต้องใหญ่พอ ถ้าเทียบกับ jas39 Gripen เนี่ยจะถือว่า Gripen เนี่ยเป็นเครื่องบินที่เล็กกว่าเพราะว่า มันถูกออกแบบมาให้น้ำหนักเบา และประหยัดเชื้อเพลิงพอประหยัดเชื้อเพลิงน้ำหนักเบาปั๊บแน่นอนว่าชิ้นส่วนพวก component ต่างๆที่มาอยู่กับมันเนี่ยก็ต้องเบาหมดเพราะนั้นเนี่ย ถ้ากริเพนเนี่ยไปเลือกใช้กระสุน 20 มิลลิเมตรกับปืนแบบวอลแคนนะครับที่มี 6-7 ลำกล้องแล้วก็หมุนไปด้วยไฟฟ้าเนี่ย มันก็จะหนัก นะฮะ <coughs> มันก็จึง ถูกดีไซน์ว่าให้ใช้กระสุน 27 มิลลิเมตรซะ กับปืนที่เป็นแบบลูกโม่คล้ายๆกับ M39 ของ F5 แล้วก็จุดระเบิดด้วยไฟฟ้าก็คล้าย F5 อีก ระบบการทำงานของปืนก็คือว่า จะเป็น ระบบ blowback คือยิงแล้วเนี่ยแก๊สส่วนหนึ่งจะถอยหลังมาเพื่อคัดปลอกไป แล้วก็จะจุดระเบิดกันต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆด้วยอัตราที่เรียกว่าเร็วมากคืออัตราประมาณ 1,000 นัดต่อนาทีคืออันนี้ถือว่า มาดูตัวอย่าง ของ ตัวเลขนะฮะคือว่าขณะที่ F-16 เนี่ยใช้ 20 มิลลิเมตร ยิงกัน 4,000 นัดต่อนาทีถี่มากถี่ยิบเลยแต่ jas39 ใช้ 27 มิลลิเมตรแต่ยิงแค่ นาทีละ 1,000 นัดระหว่าง 4,000 กับ 1,000 นัดมีอะไรชดเชยคำตอบคือ ขนาดของกระสุนครับเพราะว่าถ้าหากว่ากริเพนเนี่ย ยิงได้ไม่ถี่เท่ากับ F-16 เนี่ยมันต้องใช้กระสุนที่ใหญ่กว่าเพื่อให้อำนาจของการทำลายเนี่ยรุนแรงกว่า แต่ข้อที่ได้เปรียบก็คือว่า มันใช้ลำกล้องเดียวและกลไกในการยิงเนี่ยก็คือจุดระเบิดด้วยไฟฟ้าแทนที่จะใช้เข็มแท่งชนวนเนี่ยไปตีแก๊ปท้ายกระสุนเนี่ย ให้มันจุดระเบิดเนี่ยพอใช้ระบบไฟฟ้าปั๊บเนี่ย มันก็ตัดชิ้นส่วนที่จะมีน้ำหนักออกไปได้แล้วคือตัวที่เป็นเข็มแทงชนวนและกลไกที่จะไปจุดระเบิด นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นความคิดที่เหมาะสมแล้วในการที่ใช้ปืนลำกล้องเดี่ยวใช้ ลูกโม่ 5 นัด แล้วก็จุดระเบิดด้วยไฟฟ้าทำงานด้วยแก๊สของ jas39 Gripen ครับ คราวนี้มันก็ต้องมาดูกันแล้วว่าในความเหมาะสมนั้นน่ะมันมีอะไรอีกนะคือนอกจากจะน้ำหนักเบานะมีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวน้อยแล้วเนี่ย อีกข้อหนึ่งคือว่ามันทำงานได้ดีมากกับ คอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงหรือ Fire Control ครับคือข้อสังเกตเนี่ยแม้ว่า ระบบของปืน BK-27 ของ Mauser ที่ติดกับ Gripen เนี่ยอาจจะมีระบบคล้ายๆกับ F5 แต่ต้องเข้าใจว่ามันคนละ gen กัน เพราะว่าในขณะที่ F5 เนี่ยเป็นเครื่องบินใน gen 2 ปลายๆและ up ขึ้นมาได้แค่ gen 3 เนี่ย Gripen เนี่ยอยู่ที่ gen 4 ปลายๆเหมือนกัน แล้วระบบในการยิงของมันเนี่ยแม้ว่าจะจุดระเบิดด้วยไฟฟ้าเลยแต่ว่าการควบคุมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคอมพิวเตอร์ทั้งหมด เพราะนั้นความแม่นยำ ความสม่ำเสมอ และความไว้วางใจได้ในระบบการทำงานเนี่ยถือว่า Gripen ดีที่สุดแล้วในกระบวนการที่ใช้ปืนกลลำกล้องเดียว อีกอย่างนึงคือว่าปืนขนาด 27 มิลลิเมตรลูกโม่เนี่ยมันไม่ได้ใช้เฉพาะ Gripen แค่ เจ้าเดียวนะครับ ไทฟูนเนี่ยของ Eurofighter เนี่ยก็ใช้ปืน 27 มิลลิเมตรนี้เหมือนกัน คือว่ามันเป็นเรื่องของทางยุโรปเขาถือว่าออกแบบเครื่องบินเนี่ยให้เล็กเข้าไว้ให้เบาเข้าไว้ แล้วก็มาชดเชยด้วยขนาดของกระสุน โดยที่ไม่ต้อง ทำให้ปืนเนี่ยมันหนัก แล้วก็ต้องพกกระสุนไปเยอะมากมายเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นวิธีการของเขาส่วนอเมริกันถือว่าเขาก็จะมีวิธีการออกแบบอย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ย การที่ Gripen อาจจะยิงได้ไม่ถี่เท่ากับ F-16 แต่ข้อชดเชยของมันก็คือขนาดของกระสุนนะครับ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นปรัชญาเป็นวิธีการออกแบบ ซึ่งแตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องของ canard แล้ว ก็คือเรื่องนี้เรื่องของปืน ระหว่างยุโรปและอเมริกันครับ